อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก
การ เลี้ยงลูกด้วยนมแม่จากอกค่ะ เป็นสิ่งสำคัญที่จะเริ่มต้นชีวิตเด็กได้ดีมากนะคะ ตอนนี้คุณแม่ยุคใหม่หลาย ๆ ท่านเริ่มเขวค่ะ ว่าการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่คือการปั๊มนมใส่ขวดป้อนลูก แต่จริง ๆ หัวใจสำคัญของความเป็นแม่ความเป็นลูก สิ่งมีชีวิตที่เป็นแม่เป็นลูกกันต้องได้กอดกินนมจากอกกัน จนถึง 1 ปี 2 ปีหรือนานกว่านั้นค่ะ
อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอนน้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้า
ฉะนั้นทักษะการฝึกให้คุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้ได้ ด้วยอก ใช้เวลาอยู่ที่โรงพยาบาลแค่ 3 วัน เราใช้เวลากันอยู่ฝึกกันแค่ 3 วัน จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเป็น 3 วันที่เราจะเริ่มต้นให้เขาอย่างดี
ใช่ เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก
สื่อพวกนี้อย่างที่คุณนัตตี้บอกว่ามันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะช่วยได้เหรอคะ สื่อพวกนี้เราจะติดอยู่ที่ ตึกที่เขาได้อยู่นอนโรงพยาบาลก่อนจะกลับบ้านค่ะ เพื่อให้เขาได้ฝึก มี wording มีข้อความสำคัญสำคัญ จุดสังเกตสำคัญที่เขาจะได้ใช้เช็ค แล้วก็มีภาพตัวอย่างจากนางแบบที่เราถ่ายทำเอง แล้วก็ทางโรตารี่ช่วยสนับสนุนสื่อให้นะคะ
อิ่มใดๆโลกนี้
นะคะ ถ้าเขาดูดนมจากอกกันได้อย่างในภาพนี้นะคะ
ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอุ่นใจ
1 คือเด็กจะสุขภาพดี แข็งแรง 2นะคะ เขาจะมีสมองดี เป็นสมองเพชร สมองที่ไวต่อการเรียนรู้ 3 เขาจะมี ความรักความผูกพันต่อครอบครัวเขา เมื่อถึงวัยที่จะต้อง เรียนรู้โลกภายนอก เขาจะยังยึดความรักความผูกพันที่เคยได้ในวัยเด็ก ในวัยทารกของเขาเป็นตัวนำทางชีวิตค่ะ
ให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการ ไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตา
เราจึงจำเป็นจะต้องให้ทุกๆบ้านเอาลูกดูดนมจากอกอย่างเดียวเลย เป็นเวลา 6 เดือน ไม่ใช้นมผง ไม่ใช้นมแม่ที่ปั๊มใส่ขวด และถ้าเป็นไปได้ต่อไปได้จนถึงปีหรือ 2 ปี เพื่อสร้างเยาวชนที่มีอนาคตที่มีคุณภาพให้กับประเทศไทยเรา เพื่อจะมาดูแลพวกเราในอนาคตนะคะ
ใช่ เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการ ไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน